โอ้มากันแล้วนะ เฮ้ย โมโมจิ โมโมจิไม่รอดนะ โอเค เดี๋ยวเข้ามาซัดให้นะฮะ triple kill ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ฟุกอีกแล้วนะ
นะฮะกล่าวสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับเกม DOT ศึกชิงบัลลังก์นะฮะ ก็ไม่เสียเวลานะฮะ ก็มาเริ่มเลยดีกว่านะครับ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันจับคู่เวลาเลือกตัวละครเพื่ออะไรเงี้ยมันจะหลุดบ่อยมากเลยไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะ วันนี้จะมารีวิวนะฮะฮีโร่ตัวหนึ่งนะฮะ JIN นะ ฮีโร่ตีใกล้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่าแต่ผมก็ชอบเล่นอยู่นะตัวนี้มันแบบ ถึงเนื้อถึงตัวดีนะฮะ แบบแลกกันไปเลยนะวัดใจนะ ถ้าเล่นอ่อนไปหรือว่ายังไงก็ขออภัยด้วยนะ ผมก็ จริงๆก็ชอบเล่นมากแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นเก่งหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ โอเครอสักครู่นะฮะ ต้นเกมก็จะลำบากนิดนึงนะสำหรับ ฮีโร่ตัวนี้นะก็ถ้าฟาร์มได้ก็ฟาร์มไปก่อนนะฮะ เริ่มบ่นนะ จะได้เล่นไหมเนี่ยนะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คุณก๊อปปี้อะไรนะเชิญมานะก็เข้ามาเล่นกับเขานะอ้าว จับคู่สำเร็จเรียบร้อยนะฮะ โอเครอโหลดก่อนนะ ถ้าเสียงรบกวนนะหรือว่าเสียงดังเสียงเบาไปไงนะฮะผมขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาจะมาเล่นนะงานเยอะมากนะครับ ก็จะพยายามรีวิวเรื่อยๆเลยกันนะ ไอเทมเริ่มต้นนะ ผมว่าจะไปฟาร์มนะผมออกตัวนี้ดีกว่านะ มันดูดเลือดทางกายภาพด้วยนะ เพิ่มการโจมตีกายภาพแล้วก็ดูดเลือดนะ โอเคนะ วันนี้ไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่าด้วยนะ ก็ ส่วนมากผมชอบเล่นเนี่ยตัว JIN ตัวหมูนะ มันแบบมันเร็วดีนะฮะเวลาตีมี skill แบบทำให้โจมตีเร็วขึ้นนะ creep ไม่เกิดสักทีนะ แหลกด้วย โอเค นี่ก็คนไทยทุกคนนะทีมสำหรับทีมผมนะก็ ชวนกันมาเล่นนะแต่ผมไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่ on นะสำหรับ ตอนนี้นะตอนกลางคืนนะ ก็ประกาศหน้าแชทโลกนะเขาก็ดึงมานะครับ สำหรับ skill ที่อัพผมอัพเป็น skill 3ก่อนนะมันจะทำให้เราตีเร็วนะครับ แล้วก็ buff นะ buff เอาที่มันติด creep นะ เร็วต่อการฟาร์มนะครับ โอเค skill ที่2นะมันจะเพิ่มเวลาเราตีธรรมดานะปกตินะมันก็จะติด stun นะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์การติด stun นะไม่ได้ติดทุกดอกนะ โอเคนะก็ได้เอา buff แดงก่อนเลยนะ มันก็จะติดเป็นบางดอกนะสำหรับ stun นะ จะเน้นเป็น skill 3กับ skill 2ก่อนนะ skill 1คงยังไม่ค่อยได้ใช้นะ ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นๆนะ แหลกอีกตีไม่ได้อีก ตีอ๋อโอเคได้ละ เรียบร้อยนะก็ได้ทั้ง บูได้ทั้งเลสนะ ข้ามฝั่งเลยดีกว่านะครับ เย็นกากเย็นกากนะฮะมันก็น่าจะฟาร์มอยู่ตัวหนึ่งนะฮะสำหรับทีมตรงข้ามนะฮะ ก็อย่าไปสนใจนะฮะฟาร์มเรื่อยๆต่อไปของเรานะ ระวังให้ดีก็พอนะครับ นี่มันมาแล้ว จวกก่อนเลย มาดีสตันนะฮะ สังเกตนะครับ โอเค ได้คิวแรก900ด้วยนะฮะคุ้มนะ เดี๋ยวเรา อ้าวแม่งคิวเพื่อนนะฮะ แล้วมึงยังไม่กลับอีก สวนแน่มึง นี่ไง นี่ไงโอ้ยเทพเหรอ ได้สิ ได้สิได้สิเรียบร้อยนะฮะ เลเวล6นะฮะส่วน ulti นะฮะ เมื่อเรากดใช้นะไม่ว่าเรา จะโดน stun หรือว่าจะโดน slow นะฮะมันก็จะช่วยแบบ ไม่โดนนะฮะ ก็ไม่ติด stun ไม่ติด slow นั่นเองนะฮะพูดง่ายๆนะฮะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปอย่างเดียวนะฮะ คอยเสริมเพื่อนนะเล่นไหนไม่ไหวแล้วก็วิ่งวิ่งเสริมเอานะฮะ โอเคนะฮะก็จะออกมาเป็น ดูดเลือดก่อนนะครับ1ชิ้นนะฮะ ก็จะ ทำให้เราฟาร์มง่ายๆนะฮะตีเพิ่มเลือดนะฮะ ก็จะรอ 1,900 นะฮะจะเอา ไอ ตัว ตีดูดเลือดที่มันแบบตีเป็นวงกว้างนะฮะ ก็ยังพอสูสีนะสกอร์รวมก็2-3นะ นี่ได้พอดีนะกลับไปออก ก่อนเลยนะฮะ เอาเป็นชิ้นแรกเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราบูมั่งนะฮะ รู้สึกว่า โกเลมนี่ก็โหดพอได้นะฮะ ยังไม่กลับด้วยนะ เดี๋ยวผมส่งกลับบ้านเองนะ มาดีสตันไปเลย1ดอกนะครับ นี่ไง โอเคฮะ ทีมเราก็เก่งกันทุกคนนะ คิวได้เรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ฟาร์มง่ายๆแล้วนะฮะเราได้ไอเทมมา1ชิ้นนะครับ นี่สุรตีนะฮะ ดันเลนก็จะเร็วขึ้นนะฮะ โอเคเอาป้อมเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่ยืดเยื้อเสียเวลานะครับ ป้อมบนแตกเรียบร้อยไป1ป้อมนะฮะ ก็ไปเลนอื่นต่อนะครับ บ้าฟาร์มนะฮะติดฟาร์มอย่างเดียวนะครับ สายฟาร์มนะฮะ เอาแล้วเลนกลางว่ายังไงฮะ โอ้ปาขวานก็ไม่โดนนะถอยก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้เราโดนยิงเจ็บแน่นอนนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สุดยอดนะฮะเซียนนะครับหรือว่ากูกากเองก็ไม่รู้นะ ออกมาเป็นรองเท้าตีเร็วนะ เอาอะไรก่อนดีกว่าวะ รองเท้าตีเร็วก็ดี ก็ ยังไม่ได้ออกป้องกันสักชิ้นนะโดนก็อาจจะแรงหน่อยนะ ก็ขอโทษทีมนะเล่น กากๆไปหน่อยนะครับ ตายไปสักหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ก็ ตีหนึ่งกว่าแล้วนะ เงียบกริบนะพูดดังก็ไม่ค่อยได้นะชาวบ้านจะด่าเอานะ ไปลุยต่อนะตรงกลางนะ เดี๋ยวจัดให้เลยนะเมื่อกี้มันฆ่าผมจะเจ็บแสบนะฮะ ติดพิษนะครับ เอาดิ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 สับเข้าไป ล้างแค้นก่อนนะครับ จวกพอดีนะขวานนะ ตำเข้าไปตำเข้าไปตำเข้าไป เล่นแบบบูบูนะฮะสำหรับ ตัวนี้นะฮะ เสี่ยงเอานะว่าจะติดสตันหรือเปล่านะฮะ ยิ่งเราอัพ skill 2เยอะก็จะติด stun บ่อยนะฮะ แล้วก็ skill 3นะสังเกตเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะแล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็เน้นเลยนะอัพเป็น skill 2กับ skill 3นะ เวลาเราตีดูดเลือดนะฮะเลือดก็จะเพิ่มขึ้นเร็วนะครับ ตอนนี้นะฮะมีมากลาง2ตัวนะฮะ สวบเข้าไปโอ้โดนคีปอีก โอ้โหมาออกลางเยอะมากนะฮะฝ่ายตรงข้ามนะสำหรับตอนนี้นะ เฮ้ย ว่ายังไงว่ายังไง ว่ายังไง สายบูนะ เดี๋ยวเราจะไปดูเลนล่างซะหน่อยนะ เฮ้ยมีตามนะตามใช่ไหม ตามตาม ตามใช่ไหม เอาดิตอนนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายนะครับ เดี๋ยว ป้องกันเพื่อนก่อนนะ เพื่อนจะกลับหรือเปล่าไม่กลับ ตอนนี้ก็มารวมกันอยู่เลนกลางแล้วนะ กะว่าจัดหนักแน่นอนนะเอาแหลก ช่วงนี้เน็ตก็ไม่ค่อยดี เอาดิเดี๋ยวตัวนี้ก่อนส่งกลับบ้านนะ บังเข้าไปตายหรือเปล่ากู ตัวนี้แม่งแสบเหลือเกินนะ วัดไปเลยหาหนีก็หนีไม่ทันอยู่แล้วนะ ก็ตอนนี้ก็จะออกมาเป็นขวานนะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็คิติคอนนะ ดูดิแม่งเล่นแบบแสบมากนะสำหรับ ตัวฝั่งนู้นนะ ก็เทพพอสมควรนะ นี่มูลเราก็ สุดยอดนะ องค์ดำนะชื่อองค์ดำนะ แต่รู้สึกว่า จะโดนเก็บไปหนึ่งตัวนะสำหรับทีมผมนะ ก็ เป็นธรรมดานะฆ่าได้ก็ต้องตายได้เหมือนกันนะ ฟาร์มแม่งอย่างเดียวนะตอนนี้ ฟาร์มจน เอาให้แบบสุดๆนะ เอาแล้วมีการบวกกันเกิดขึ้นนะ เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา สวบเข้าไปหนึ่งทีนะ ไม่โดนอะไรเลยนะ โหเยอะมากนะ เดี๋ยวพี่จัดให้นะพี่ชอบแบบเยอะๆนะ มากันให้หมด ต้องเอาตัวที่มันแบบหนักๆก่อนนะ ตีเร็วๆตีสตันอะไรเงี้ยนะ เอาเลยมึงจะ ทำเพื่อนกูใช่ไหม2ไปแล้วนะฮะ3ไปแล้ว ยอดแน่ คิวแบบรัวๆนะ รู้สึกว่าทีมผมจะหลุดนะเมื่อกี้ยืนนิ่งนะ โอเคนะฮะ ไปดันเลนอื่นบ้างนะครับ แต่ว่าไปว่ามาก็14นาทีแล้วนะฮะ เต่า
เห็นอะไรแวบๆนะ มันซุ่มหรือเปล่านะ ตอนนี้เงินก็ขึ้นกระฉูดนะเนื่องจากฟาร์ม แวะฟาร์มตลอดนะ แวบๆเจอละ ชวบเข้าไปวิ่งแม่งเลยนะ ผ่านป้อมไปเลยนะ เอาเข้ามาออกกลางนะฮะ มึงทำเพื่อนกูใช่ไหม ใน ขวบสองออกเป็นติดพิษนะ เอาอีกแล้วนะ วิ่งด้วยความเร็วสูงนะผมแม่งเจ้ามาสอง ไม่ทันนะสำหรับตัวนี้วิ่งเร็วมากนะ เดี๋ยวฟาร์มให้เลือดมันเด้งนะ โอเค แจมต่อเลย อยู่ไหน มันหายไปไหนวะ เอาดิ สวบให้ จัดไปนะ เรียบร้อยนะ กระโดดเข้ามา แบบนี้นะไม่รอด กลับบ้านก่อนดีกว่านะฮะ อีกหนึ่งชิ้นนะ นี่เลยนะฮะ ทีเด็ด ก็จะออกเป็นน้ำเต้าสีแดงนะครับ ก็เวลาเราตีก็จะสโลว์ด้วยนะฮะ ทำให้หนีเราได้ยากนะฮะ เจอเพื่อนนะเล่นตัวเดียวกันเลยนะ จัดให้เลยปัก ปังเข้าไป ตีแบบรัวไปเลยนะเร็วด้วยนะสำหรับตอนนี้นะครับ ดันป้อมให้นะครับ สายดันป้อมนะ ตอนนี้ก็ น่าจะอีกไม่นานนะ น่าจะจบแน่นะ มาแล้ว เฮ้ย โมโมจิ ไม่รอดนะ โอเค เข้ามาซัดให้นะ triple kill ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ฟุกอีกแล้วนะ ตอนนี้นะครับตังขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ 5,000 กว่าอีกแล้วนะ ก็สบายๆแล้วนะสำหรับตอนนี้นะ ดันป้อมอีก ไปลุยนะ อ๋อเรียบร้อยไปอีกหนึ่งป้อมนะ อีกสักป้อมอุ้ย เจอโจทย์เก่านะ ตามมาดิ จัดให้เลยตอนนี้ มา มันจะติดสตันนะฮะแล้วก็สโลว์มากนี่ไง ไปยิงผิดใช่ไหม ตรงกลางทีมเราก็โดนเหมือนกันแน่ เดี๋ยวไปดูสักหน่อยนะเอาสิ มึงจะไปไหน ตัวหนึ่งนะ ไม่น่าจะรอดนะเรียบร้อยนะ ออกมาเป็นตัวนี้นะฮะ ก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะ รองเท้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ ตังเหลือนะ ไอเทมก็เต็ม ขายทิ้งไปหนึ่งนะฮะไอเทมเริ่มต้นนะ ออกเป็นอะไรดีวะเนี่ย นี่แม่งเลยนะ ดาบขี้ใหญ่นะ ตีแบบรัวๆไปเลย ไม่ต้องกลัวใครนะ กลัวอยู่ดีนะกลัวป้อมนะ โอเคเราดันคลิปให้มันกลับเถอะ ไปเวล18เรียบร้อยนะ มีการบวกกันตรงกลางแน่นอนนะฮะ ชาร์จรอไปเลยฮะ มึงจะไปไหนไปไหนไปไหน กลับไปก่อนหนึ่งตัว นี่ไง นี่ไง เพื่อนเราก็ได้เหมือนกันนะ ปังปังโอ้โห โหทุกตัวนะสำหรับทีมผมนะ ก็น่าจะจบนะฮะ บุกมาขนาดนี้นะ นี่ ดิฟไปเลยหาป้อมไปเลยนะฮะ ออกมาเป็นตัวนี้แล้วกันนะ ยอมนะ คงจะไม่ไหวแล้วนะ โดนดันเยอะเกินนะ ก็สกอร์ ของค่า22นะฮะตาย2ช่วยเพื่อน4นะฮะ MVP เป็นที่เรียบร้อยนะ ลาดเพื่อนเยอะมากนะ โอเคนะ ก็ ไอเทม ก็ตาม แล้วแต่ความถนัดนะฮะ ส่วนวันนี้นะก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับวันนี้ต้อง ก็ไอเทมประมาณนี้ก่อนนะฮะ วันนี้ต้องลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ